แจ็คพอตแตก เฮลั่นหมู่บ้าน หนุ่มถูกสลากธกส. 20 ล้านบาท เจ้าหน้าที่มาตามถึงบ้านให้ไปรับเงิน แจ็คพอตแตกเฮลั่นหมู่บ้าน หนุ่มถูกสลากธกส. 20 ล้านบาท เจ้าหน้าที่มาตามถึงบ้านให้ไปรับเงิน พบเป็นชาวบ้านทับป่าเส้า ตำบลวังเหนือ อำเภอวังเหนือ จังหวัดลำปาง วันที่ 17 พฤษภาคม ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่จังหวัดลำปาง มีเศรษฐีรายใหม่เกิดขึ้น หลังจากที่ถูกรางวัลสลากทวีสินของธกส.จำนวน 20 ล้านบาท เป็นชาวบ้านทับป่าเส้า โดยมีชาวลำปางที่ทราบ ต่างโพสต์แสดงความยินดีกับเศรษฐีใหม่เป็นจำนวนมาก ทั้งนี้ชาวบ้านทับป่าเส้ากล่าวว่า คนที่ถูกรางวัลเป็นชาย โดยทางเจ้าหน้าที่ธกส.มาตามตัวไปรับเงินถึงบ้านผู้โชคดีรู้ว่าตนเองถูกรางวัล ถึงกับร้องไห้ด้วยความดีใจถึง2ครั้ง สำหรับสลากออมทรัพย์ทวีสิน ชุดเกษตรมั่นคง 2 ครั้งที่ 33 ชุดเกษตรมั่นคง 3 ครั้งที่ 15 สลากออมทรัพย์ธกส.ชุดเกษตรมั่งคั่ง 3 ครั้งที่ 31 ชุดเกษตรมั่งคั่ง 4 ครั้งที่ 24 ชุดเกษตรมั่งคั่ง 5 ครั้งที่ 9 และสลากออมทรัพย์เกษตรยั่งยืนครั้งที่ 21 ประจำวันที่ 16 พฤษภาคม รางวัลที่ 1 รางวัลละ 20 ล้านบาท ชุดเกษตรมั่งคั่ง 2 คือ PJ 1401153 ชุดเกษตรมั่นคง 3 คือ RM 1401153 ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด